สะบายดีพี่น้อง มา มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับบรรณาพาแซ่บพี่น้อง ก็มีก้อยหนูพี่น้องเอ้ย สมผัก อันนี้ก็ก้อยไข่มดพี่น้อง บ่ทันได้ตึงคักปานใดพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย แนวแกล้มก็แม่นมะเขือคืนพี่น้อง กับหมากแตงอ่อนพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆเบิ่งพี่น้อง หิวข้าวพอดีพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยง เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อน ซิมหยังก่อนละบาดนี้ ซิมไข่มดแดงแหละก่อนพี่น้อง แซ่บคัก สมผักเด้อพี่น้องนี่ สมผักใส่อันเอ็นงัวพี่น้อง ลมหนาว หนาวบ่แล้วพี่น้องเอ้ย หนาวทุกมื้อ ก้อยหนูนาพี่น้อง แซ่บ อันนี้ก็แม่นสมผักพี่น้องเอ้ย สมผักกาด ลมแฮงมื้อนี้ อยู่แคมน้ำพี่น้องเอ้ย อยู่นาคือเก่า บ่ได้เข้าบ้านดอกพี่น้อง เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนยามแลงกะ เข้าสวนพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วแหละ กายสวยแล้ว ไข่มดบ่ทันตึงปานใดพี่น้อง ลืมเอาบ่วง บ่ได้ถือน้ำมากินพี่น้อง คันแค้นเข้าก็สิโตนลงหนองแล้วมื้อนี้ แซ่บคักไข่มดแดงพี่น้อง มื้อแรกเลยแหละมื้อนี้ ปีนี้ ก้อยหนูนาพี่น้องเอ้ย หาเอานำไฮ่นำนาเฮาล่ะ ช่วงนี้มันสิหลายพี่น้อง พอหาได้อยู่ มะเขือคืน หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย บ่มียามฮ้อนเลยบ้านข้อย โอ้ย แมงวันนี่จักมาแต่ไสบาดนี้ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย จะมาลมแฮงแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง เข้าไปติดตามแหน่พี่น้อง ช่องบรรณาพาแซ่บ บ่หมดพี่น้องเอ้ย อิ่มก่อน ไปเลยได้พี่น้อง สบายดี